ที่นี่ให้ความสำคัญตั้งแต่การคัดเมล็ดกาแฟ
ที่นี่สัดส่วนของกาแฟและอุณหภูมิต้องพอเหมาะถึงจะพอใจ ทั้งหมดนี้เพื่อให้ได้รสชาติพรีเมียม
กาแฟสดรสชาติพรีเมียมที่ทุกคนดื่มได้ All Cafe ที่
เฮ้ย
ไปทะเล
ตกลงกันแล้วว่าไปภูเขาอะ
ไปทะเล
ภูเขา
ทะเล
งั้นก็แยกกันไป
ฮะ
ณเดชน์กับยาย่ามีเรื่องแล้ว
เฮ้ยต้องรีบแชร์
ไม่มีเธอ มี True ก็สนุกได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย yes
ไม่มีเธอ มี True ก็ซึ้งได้โอ้ย
ไม่มียาย่า แต่มียาย่ามาถ่ายรูปกัน
พี่ยาย่าครับ ขอถ่ายรูปด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
ครับ
ยาย่ามากับหนุ่มหล่อที่ไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวหนูส่งไปให้ แล้วแม่ไปส่งต่อนะ ไอ้ณเดชน์หยุดก่อนหยุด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 เจ้ากินข้าวดียัง
ขอบใจอะไรป้า ลุงเฝ้าๆครับแม่เด้อ
พิซซ่าพิซซ่าแล้วจ้ะ
ถึงมี True แต่ก็อยากมีเธอด้วย ไปกับคุณทุกที่เครือข่าย สี่จี ยอดนิยมอันดับหนึ่งครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วไทยเร็วสุดแรงสุดระดับ สี่จุดห้าจี จาก TrueMove H
รักหมดใจใครๆก็ love
TrueMove H เครือข่าย สี่จี ที่หนึ่งในใจคุณ
ก็ฉันนั้นมีความสนุกแบบตัวฉัน
แต่เธอมาบวกกับฉันก็ยังมัน
แค่เพียงตัวเธอและฉันมารวมกันความสุขนั้นจะกลาย
ใหม่ Lay's two in one รวมสองรสชาติที่กินคู่กันยิ่งอร่อยในซองเดียว
Lay's two in one Lay's two in one ความสุขนั้นจะกลายเป็น
Lay's two in one ความสุขยกกำลังสอง สองรสในซองเดียว